โอ้โหอย่างเยอะนะครับทุกคน
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
นี่โรงเรียนเราสีน้ำตาล
ฮัลโหล
มาเถอะว่ะมึงก็มา
มาดิอุกาอุกาอุกา ผมหมุนใส่ ไอ้นี่แตก
เออใจเย็นก่อน
ไอ้นี่แตก
พี่
สวยพี่
เอ้ยน้องน้องชุบเพื่อนก่อนน้องน้องชุบเพื่อนก่อนอุ้ยมึงด่าเพื่อนกูเหรอเฮ้ยสี่คิงวินเทอร์นะเด็กอินเตอร์น่ารักน่ารักตามผมมาได้ของตามนี้เลยมีดตามสตรีมเมอร์มาสุดเฟี้ยวไม้เบสและของในตัวอีกเพียบยาพร้อม
ไอ้นุ่ม
run เกาะพร้อมเล่นรถสุดหรูอีกหนึ่งคันแล้วเจอกันที่สี่คิงวินเทอร์ โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เด็กอินเตอร์นะครับผมได้แต่มองแต่ไม่กล้าจีบนะครับผมซึ่งสี่ King Winter นะครับเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับทุกคนซึ่งแบบแนวโรงเรียนแนวเนี้ยแบบแนวเด็กอินเตอร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามสี่โรงเรียนมั้งผมอยู่ไอ้สีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับไทริโอนะครับผม <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับอันนี้เซิร์ฟเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันเสาร์วันนี้วันอะไรไม่รู้นะครับ วัน night stand หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมมามาดูนี่โต๊ะ craft อาวุธนะครับอาวุธนะครับจะเป็นเกรดเกรดไปนะครับซึ่งเออถ้าบ้านเราอ่ะเด็ก อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกเป็นป หนึ่งป สองใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเป็นเด็กอินเตอร์เขาจะเรียกเป็นเกรดนะครับผมซึ่งผมก็เรียนอินเตอร์นะเมื่อก่อนอ่ะอินเทอร์เน็ตอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยไม้กอล์ฟปีสองอะไรนะครับผมปักฉลงปักฉลามปีสามปีสี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนี่ปีห้ามีปืนนะไม่ต้องเติมก็มีปืนได้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะครับทั่วไปสำหรับของพวกเล่นนะครับผมหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ยเกรดชั้นปีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุดชุดมันจะมีชุดด้วยเป็นไงปากฉลามอยากอยู่ในมือผมนะเนี่ยสั่นดุกดิกดุกดิกเลยโอ้โหดูโต๊ะห้องเรียนอะไรอย่างสวยนะครับซึ่งเราสามารถเรียนได้นะนี่ จะเป็นมินิเกมนะครับกดลูกศรตรงคีย์บอร์ดเพื่อเรียนนะทุกคนนี่นี่แล้วก็กดกดปักปักปักอ้าวแป๊บเดียวเอาเรียนเสร็จแล้วเหรอได้หนังสือหกชิ้นเอาไปขึ้นปี <laughs> นี่อันนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับกดเงินแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะตู้เซฟอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้เป็นห้องล็อกเกอร์ส่วนตัวนะผมสำหรับผมผมว่าสวย เฟี้ยวเลย ไปไปบุกโรงเรียนอื่นไหมน้องพี่พาไป
เอ้ย เอ้ยมึงคุ้นๆนะเนี่ยมึงใครเนี่ย
ผมชื่อแดเนียลครับพี่ชาย
เออเดี๋ยวนี้เหรอพี่
ไม่มึงไงโดนมึงมึงอีกแล้วกูเจอมึงอีกแล้วเหรอ
ครับพี่ชายผมเองพี่โอเคเดี๋ยวผมเบิกรถก่อนนะครับเดี๋ยวชวนเพื่อนไปนะครับนี่อันนี้เบิกรถซึ่งอันเนี้ยมันเป็นรถแจกนะครับทุกคนอันนี้เป็นรถแจกนะครับผมนี่เด็กอินเตอร์ขับรถเขาเรียกอะไรเนี่ยรถรุ่นอะไรออ
เท่ๆนะครับพี่
ไอ้โดนโดนโดนพาเชิญหน่อยดิโดน
ดี้อะ ได้ได้ได้ขึ้นมาน้องรถแจกรถแจก
อะไรเขาชื่อแดเนียลนี่โรงเรียนอินเตอร์นะเว้ย
เอ็ด
เออมึงอยู่บ้านไหนเนี่ยไอ้ดนนั้นมันเป็นเด็กช่างเว้ยอันนี้แดเนียลเว้ยน้อง
เดี๋ยว ครับ
ดีครับพี่แดนใต้
เดี๋ยวไปบุกโรงเรียนแม่งเลยแม่งมีเจ็ดคนใช่ไหมเราสี่คนไหวปะเนี่ย
ไหวพี่ไหวชิวจัดเลยพี่ยังไงเราก็ไหวพี่เชื่อผมดิ
ไหว
โอ้ในรถพี่มีแต่ตัว training มีแต่ตัวเดิมพันพี่ไว้ใจอยู่แล้ว
รออะไรพี่ตัวน้ำพันเลยผมเนี่ย
พี่แดเนียลนี่เก็บเอ็ดปะเนี่ยพี่
<laughs> ได้ได้น้องพี่เก็บ
เดิมพัน
mega kill อ่ะ
โอ้โห
พี่ทางขวาพี่ทางขวา
เอาได้ได้ครับน้องได้ครับ
ครับ
โอ้โหโรงเรียนอย่างใหญ่อ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยโรงเรียนยังใหญ่อ่ะ
เอ้มาแล้วพี่มามามา
นี่ไงอ่ะชื่อโรงเรียนมัน
เหินแม่งเลยเหินแม่งเลยเหิน
คฤหาสน์พี่
ชื่ออะไรวะ
แม่งเลยพี่
ยูนามิยูนามิ
ยูนามิอ่ายูนามิ
ยูนามิไปพี่ไปไป
เฮ้ยเอา
ไหนอ่ะ
อุ้ย
แต่สุด
อุ้ย
มันรอแล้วมันรอแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
มันรอแล้ว
เล่นแม่งเลยเหี้ยเล่นแม่ง
มารอพี่มารอแล้ว
น้องก็
เลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เลยเลยพี่เลย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
แหมเดี๋ยวก็
โอ้โหอย่างเยอะนะครับทุกคน
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
นี่โรงเรียนเราสีน้ำตาล
ฮัลโหล
มาเถอะว่ะ
มาดิอุกาอุกาอุกา ผมหมุนใส่ ไอ้นี่แตก
เออ
ใจเย็นก่อน
ไอ้นี่แตก
สวยพี่
เฮ้ยน้องน้องชุบเพื่อนก่อนน้องน้องชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยมึงด่าเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
สวยพี่สวยสวย
มึงด่าเพื่อนกูเหรอ
เล่นไปพี่เล่นไปพี่เล่นไป
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมึงด่าเพื่อนกูเหรอนี่ไง
ตายพี่ตาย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 
เอานมปากไม่แจ๋วอะไรหนูเว้ย
สวยน้องชายชุบเพื่อนชุบเพื่อนในโรงเรียนเฮ้ยมีอีกมีอีกเฮ้ยไอ้นี่กุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์นั่นเนี่ย
ไปมาพี่
<laughs> ตายแล้วโดนผมอนิเมะ
ระวังระวัง
ตาย
เอาไอเดด
พี่สวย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 
<laughs> ตายโอ้โหมีแจกไอ้รู้ไหมมีดนี้ได้ยังไงได้มายังไงน้อง
ไอ้พวกพวกหนูตายวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย
มีดมีดนี้ตามโดนมาได้นะเว้ยน้องอย่างโหดอ่ะอนิเมะอย่าง
ใช่เหรอพี่
จริงไหมเนี่ยพี่จริงไหมเนี่ย
โหดอ่ะ จริงจริง
โอ้มันมันเท่ยังไงพี่
มึงก็มี มึงก็มีแล้วไอ้เบื้อก
ก็ผมตามแต่พี่ดนมาไงพี่เขาหล่อนะพี่
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
คนเนี้ย
โอเคน้องชาย
แดเนียลครับเขาชื่อแดเนียล
อ๋อโอเคพี่
เออ เฮ้ยเฮ้ยมาเพิ่มอ่ะมาเพิ่มอ่ะ
โอ้ยมาเพิ่มว่ะพี่แล้วมาตึงไงแล้วเขามาคนรวยเลยไงปีแปดไงอ้าว
โรงเรียนอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เรียครับ
โรงเรียนไหนครับเนี่ย
อ่ะอ้าว
อ้าวไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
อ้าว หายเลย
อ้าวทิ้งเลยอ้าวทิ้งกัน
นี่นี่เดี๋ยวถามหญิงพี่ถามหญิงพี่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
พี่
พี่แดเนี
ฟู
ครับใส่ใส่ช็อปได้นะพี่ผม
ยลจีบหญิงโชว์หน่อยพี่
ฮัลโหลครับฟู
รอพี่
ไอ้เขาน่าจะเหม็นปากเราอะ
อืม
โอ้
เฮ้ยปกติคอมพี่เล่นเซิร์ฟอื่นนี้ เอ พี เอส วิ่งยี่สิบนะมันเล่นเซิร์ฟนี้วิ่งร้อยสามสิบอะ
โอ้ยเอาดีพี่เวอร์ไปเปล่า
โอ้โหแม่ง
นั่นเซิร์ฟคนเก้าพันคนมั้น่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ยิงคนมาไหนเฮีย
เซิร์ฟนี้แบบอย่างลื่นนะน้อง
จริงจัง
จะเล่นได้ไงเอาสไลด์แปะคอมอ่ะ
จริงจังไม่จริงโจ้พี่
<laughs> ไหนโรงเรียนไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่ตรงนี้พี่
นู่นพี่นู่นนู่น
ไปตรงไป
ตรงนู่น
อ๋อข้างหลังข้างหลังอ๋อ
อะไรอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาดิเลี้ยวขวา
พี่พี่เล่นสี่คิงบ่อยไง
อ๋อ
เติมนี้เขาแปลกใหม่อะพี่
นี่ตรงตรงตรง ตรงนี้มันเก่าแล้วพี่มันหมดยุคแล้วพี่ตรงเนี้ยตรงตรงนี้พี่
ใช่ใช่โอ้โหย
เราเราตามเราตามทันสมัยใหม่บ้างพี่
น้องก็ โรงเรียนอะไรมันจะสวยเลยขนาดเนี้ย
แหม ดูพี่ดูดูดูแบบ
ไม่โหลดเป็นดินน้ำมันเลย
ดูดิ
ดูแบบมันดิดูโรงเรียนมันดูเรียนมันพี่ดูแบบมันดี
กระจกทั้งลำอ่ะ
อุ้ย
ขิงแบบขิงจัด
โรงเรียนมันอะไรเนี่ยมีสนามจัดกีฬาสีด้วยเหรอ
<laughs> ดูดูพี่ดูดูขิง
แล้วมันไปไหนกันหมดอ่ะ
มันขิงอะ
ขิงไงเพราะมึงขิงไง อุ้ยอันนี้ น่าจะแบบจัดกีฬาสีนะโอ้ถ้ามี
พี่มันไม่อยู่อ่ะ
ถ้ามีจัดกีฬาสีระหว่างโรงเรียนนี่เฟี้ยวนะน้องนะ
เออ
รออะไรอ่ะพี่
เนี่ยดูดิมีสนามด้วย
เตะบอลกันอ่ะ
เออ
เออ
แต่ดูแบบนี้แบบโคตรใหญ่ดูเรียนมันดิพี่มันเริ่มเทิมเลย
เอ้ยชุดพวกเองเท่ว่ะเรียนอยู่ปีอะไรวะเนี่ย
ผมปี
ปีสี่ครับ
ปีปีสี่ครับ
โอ้พี่ชุดปีสองแบบใส่ชุดนักศึกษามาหาเฮียใหญ่อะ
ปีสองก็เท่พี่
เท่เท่น้องเท่โอ้โรงเรียนมันมีใครไหมเนี่ยอุ้ยแต่โรงเรียนมันสวยนะไหนลองขึ้นไปดูข้างบนปะ
ไปไปไป นี่
ดูชั้นสองมีชั้นสองมันโล่งๆเลย
ข้างบนโล่งเลยพี่
อ่ะโล่งๆเลยนะพี่มันอัปเดตอะไรเพิ่มเลย
โอ้โหข้างบนโล่งข้างล่างก็โล่งเหมือนกันน้อง
อัปเดตมาพี่
บันไดมันให้ยักษ์ขึ้นเหรอวะ
ถ้าแบบ เอออ๋อนี่ไงมีล็อกเกอร์ด้านบนมันก็อาจจะแบบมาตีกันแบบ เขาเรียกอะไรอะ refight อะ refight อะน้อง set fight อะ มันแบบโล่งๆดีเวลา
เอ้ยพี่
ร้อยบวกร้อยน่าจะมันว่ะ
หรือว่าไปสีชมพูใหม่ไหมพี่แล้วก็
เออ
ถ่ายรูปให้พวกนี้มันมากันอ่ะ
ให้มันมาเออ
ได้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 ไปดิไปดิ
ใช่ใช่
ไป
อยากแบบตึงๆไง
เดี๋ยวเราจะไปบุกโรงเรียนสีชมพูอีกรอบนึงนะครับคนดู
โดดลงไปเลยพี่ไม่ตามหรอกพี่เชื่อผมดิ
เออ
นี่ไงล่วงไปหนึ่ง
พี่พี่ดูดูดูนี่ไม่ตายด้วย
นี่ไงล่วงไปสอง อืมเด็กแก๊งกูมีแต่ฉลาดฉลาด อุ้ยวิวตัววิววิวโรงเรียนนี้แม่งสวยเนาะเห็นฮอลลีวูดเห็นอะไรได้แบบอย่างแจ่มอะ
จริงพี่จริงจริงจริง
จริงพี่
เห็นฮอลลีวูดฮอลลีวูดแมววิววิวที่จัดหน้าโรงเรียนอ่ะพี่
วิวมันดีจัด
อ้าวอีกคนนึงหายไปไหนวะแก๊งเราอะ
ไม่รู้พี่น่าจะแคส
มันมันมันยืนเอออยู่ตรงนั้นนะพี่
ไหนวะ
ข้างในอ่ะ
เออปล่อยแม่งแล้วกัน <laughs> โอ้โหแล้วเราสามคนเราจะไหวเหรอวะน้อง
เอ้ยมันอยู่มันมันอยู่น่าจะอยู่ในโต๊ะคราฟป่ะพี่
ตัวข้ามตัวข้ามปะ
มันมันไปไหมเนี่ยพี่จะได้ไปไปรับมัน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ลองลองลองขับขับเข้าไปเลยได้ป่ะพี่
ขับเข้าไป
เราขับเข้าไปเลยเหรอมันไม่ผิดกฎเหรอ
เข้าไปได้
ไอ้ลูคัสใช่ไหม
ผมไม่ยอมผมเออใช่พี่ลูคัสอ่ะผมผมไม่ยอมนะ
เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันโดนพี่
เอ๊ะเอาดีพี่โชว์ไป
พุ่งมาเลยพี่เออ
พุ่งไม่ได้น้อง
ไปพี่ ไปพี่อุ้ยเล่นเล่นอยู่พี่
เฮ้ยโอ้มันโดน โดนโรงเรียนสีดำเก็บหมดแล้วไอ้เหี้ยโม่ง
ไปพี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เราเสือกเสือกพี่เสือกเสือกเสือกเลยเสือกเลย
เออเสือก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 เร็วเสือกเว้ย
เลยพี่เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไอ้โม่งไอ้โม่งมงแช่แช่มงตะลุ่มตุ่มมงเว้ยมึงมาดิไอ้ดำ
เอาพี่เอาพี่เอาเลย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 
โอ้มันกระโดดเป็นวะน้อง
โชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป
อุ้ย น้องชายพี่ตาย เฮ้ยน้องน้องจุ๊บหน่อยน้องไอ้น้องจุ๊บพี่ไอ้น้องไอ้หัวชมพู
เอาพี่แดเนียล
ไอ้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเพื่อนเราเกิดแล้วน้อง มึงมาเด็กช็อกโกแลต
สวยพี่โชว์ไป
มึงมาเด็กช็อกโกแลตตาย
สวยพี่สวยสวย
พี่โม่งพี่
โหลโหลโม่งทำอะไรเนี่ยโม่ง
พี่โม่งพี่โอ้
โอ้ย
พี่แดเนียลโชว์ไปโชว์ไปพี่โชว์ไปนั่น
ไอ้โมงตายไอ้โมงตาย
สวยพี่สวยสวย
โอ้โห
พี่เพื่อนตาย
แม่งมึงตีเพื่อนตายเลยเหรอวะน้อง
ผมโหดจัดไงพี่แบบไม้โหดดูหัวจัดอะหัวเพื่อนนะพี่ไม่หัวจะโต ก็ดูดอะพี่หัวเพื่อนอะไม้ผมโนหนึ่งเลยโนหนึ่งจริง
ไม้ไม้ดูดหัววะ
เฮ้ยหน้าโรงเรียนเขาเกิดแล้วป่ะน่ะ
เขารีไว้แล้วพี่รีไว้แล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้เกิดแล้วแต่เขาไม่กล้าใส่ชุดเขาบอก
เขาจะเล่นกับเราเปล่า
เขาบอกเขาเขากลัวแดเนียล
จริงจริง
เนี่ยคุณลูคัสพี่ลูคัสคนเนี้ยคนเนี้ย
สวัสดีพี่
ไหนฮัลโหลไอ้ลูคัสกูมาแล้วเนี่ย
เนี่ย
<laughs>
ในทวิตเห็นนายโพสอ่ะ
อะไรพี่อะไรอะไรอะไรพี่โดน
นายเมื่อไหร่จะหาย cooldown อ่ะ ฮาลูคัส
รอเลยรอเลยอีกอีกสามสิบวิ
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวไปรอบนรถ
เออไปรอพี่ไปรอ
โอ้มาหาอีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่ง
เรานั่งรอเย็นเย็นสบายดีกว่าพี่ไป
ใช่ใช่เปิดแอร์เลยน้อง
โอ้รถโคตรหรูเลยพี่
นี่ขนาดรถแจกอะเนี่ยรถผู้เล่นใหม่นะเว้ยน้อง
จริงพี่ จริงพี่ แอร์โคตรเย็นอ่ะพี่คิดดู
ออดี้พี่ออดี้ออดี้
เออแอร์
วงแหวนสีวง
แอร์เย็นจัดเลยโอ้โหไม่เคยเล่นที่ไหนแอร์เย็นขนาดนี้เลยนะเนี่ย
จริงจริงพี่โคตรแอร์โคตรเย็นอ่ะ
รถคันนี้แอร์เย็นจัดอะ
เย็นเจี๊ยบอ่ะ อุ๊ยลูคัสเขาคนเดียวเขาไหวไหมน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เออต้องไม่ไหวเดี๋ยวผมส่งพี่ผมส่งพี่เข้าไปเลยคนเดียวพอ
เดี๋ยวรอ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 แล้วเพื่อนเขาก่อน เขามีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยไม่ใช่เหรอเพื่อนในลูคัสอะ
เขาเขาหนีไปแล้วมั้งผู้หญิงอ่ะ
ชื่อลูเยอะอะโอ้ยมันมีปืน
เรื่องไม่มีปืนไม่มีปืน
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยลบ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 ไอ้เหี้ยมันมีปืนเลยเหรอวะไอ้
ไม่มีปืนด้วย
เนี่ยเราเล่นก็เล่นสูงเกินไป
ลูคัส เอ้ยนั่นไงผู้หญิงมีเมียมันอะ นั่นไงนั่นไง ลูคัสเหรอมึง
เอ้า อะไร
ลูคัสเหรอมึงฮะ ไอ้อันนี้รูเยิบเนี่ยอันเนี้ย ไอ้รูเยอะอย่าตีพี่รูเยอะ
ไอ้ เยอะ
นี่ไงรูเยอะตาย โอ้โหตัวละไม้เลยรูเยอะเหรอ อะไรวะ หมดแล้ว หมดอีกแล้วไอ้นี่เพิ่งกลับมาโรงเรียน อ้าว หมดอย่างเงี้ย โอ้โหมัน
ทำไมเขาเงียบจังอะโรงเรียนเนี้ย
มันมันไปตีของกันเนี่ยมันไม่ยอมมาตีกับพี่เนี่ย
พี่ชายมาเล่นผมหน่อยได้ไหมผมนั่งคุยอยู่คนเดียวผมเหงาพี่เล่นกับผมหน่อยได้ไหม
ฮัลโหลครับพี่ ผมผมบุกอย่างเดียวเลยครับผมแบบเหงามากเลยครับพี่ชาย
จริงครับพี่เหงามากเลยครับ ผม อยากหาคนเล่นนะพี่ผมเล่นเหงา
ใช่ครับอยากโดนกระทืบแบบพี่
อยากโดนอยากโดนตีนอ่ะพี่
เอาจริงอะปล่อยปล่อย
อยากโดนยำอ่ะ
คนก็ไม่ไหวหรอก
อ้าว
โอ้ย
โอ้ยพี่ก็เกินไปพี่
แรงไปเป้าเธอ <laughs>
เอ้า
โอ้ย
โอ้ย
พี่ครับผมมา
ยอม
เกินไป
พี่แดเนียลผมไม่ยอมนะ
ใจเย็นน้องเขาไม่ได้ใส่ช็อป
ผมไม่ ผม ผมผมยอมพี่ก็ได้พี่
เอ้ยไม่ได้ใส่สูท
ไม่ยอมนะ
พี่โม่งพี่พี่ก็ตึงเกินพี่พี่พี่ช็อกโกแลต
ไปไปไปไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่มันมาไงเนี่ยพี่พี่
โอ้ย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 
เอ้ยไอ้นี่โรงเรียนสีเทาไปเอง
มาจากไหนเนี่ย
เอ้ยเอามันดิเอามันดิน้อง
มึงมาไงเนี่ยน้อง
พี่ชายพี่ก็มาไงเนี่ยพี่
มัน
มึงมาไงเนี่ยน้อง
มันมาอยู่คนเดียวมันเนี่ย
ตายพี่ตาย
อ้าวอ้าวพี่
เออเรียบร้อย
โดนจ้วงนะโดนเสียบหลังอ่ะพี่
โอ้น่าเบื่อว่ะแม่ง
เออพี่ไป
ไปดีกว่าเว้ย ไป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 พักผ่อนพักผ่อน
เริ่มมาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย